ดูกันลุงจะเอาไปใส่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเอาไปใส่มอเตอร์ไซค์ เหรอทำได้จริงเหรอ วิธีประกอบแบบง่ายๆ ประกอบยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะครับ ดีครับ ลุงตุ๋ยนะครับ วันนี้ ลุงจะมาทำการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียม เพื่อจะไปใส่มอเตอร์ไซค์ สั่งจาก Lazada สั่งมา4ก้อนครับ4ก้อนนี้ครับ นี่ขนาดนี้นะครับอย่าสั่งผิด 3.2 รวม4ก้อนก็12 โวลต์กว่าครับ สิงห์โมไซค์ทั้งหลายหรือพ่อบ้านที่อยากจะทำอยากประกอบเองดูแล้วลุงจะมาสอนวิธีประกอบแบบง่ายๆดูลุงแล้วกล้าทำกล้าเอาไปใช้ได้จริงนะครับ ง่ายยังไงเดี๋ยวดูนะครับเอาถ่านจะมาอย่างนี้นะครับแนะนำว่าเวลาสั่งก็คือให้เป็นจุกอย่างนี้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งถ้าเราสั่งไม่ได้ดูเนี่ยก็จะเป็นแบบให้มาอาร์คมาบัดกีต่อสายเอา ไอ้นั่นมัน เราต้องมีเครื่องบัดกีมีอะไรยุ่งยากนี่สั่งมาอย่างนี้ ใช้ได้เลยครับเดี๋ยวดูนะครับ เวลาประกอบ ทางนี้ก็คือ ให้สังเกตนิดทางนี้จะเป็นไฟบวกก็คือบวก มีลบ นะครับลบเวลาประกอบก็คือประกอบ อนุกรมก็เรียกแบบอนุกรม 3.2 โวลต์ เพิ่มอีก 3.2 ก็คือเขาเรียกอนุกรมนะครับ2ก้อนนี้ก็เป็น 6.4 โวลต์แล้วนะครับเนี่ยโวลต์จะเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับ นี่แหละ ที่ว่าง่ายง่ายไหมเนี่ย ประกอบแบบง่ายอันนี้ก็คูณเข้าไป3ก้อน 9.6 โวลต์แล้วนะครับ ก้อนที่4ก็คูณเข้าไปอีก12โวลต์กว่าแล้วตอนนี้ 12.8 นะครับนี่เท่ากับเป็น12โวลต์แล้วเนี่ย แค่นี้ใช้ได้เลยครับ ทำไมลุงกล้าบอกว่า ไม่ต้องใส่ BMS ก็ใช้ได้ นี่ครับ คือลูกนี้ เดิมมี BMS อยู่นะครับไอตัวแผ่น balance charge อะไรเนี่ยเขาเรียกลุงไปซื้อของเก่ามาปรากฏว่ามาวัดไฟไฟไม่มีเลยทิ้งไปเลยล่ะเพราะลุงนึกว่ามันเสียแล้วแบตเตอรี่มันเสียแล้วว่าใช้งานมาเสียแล้ว นี่ครับแผ่น BMS มัน เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ครับ เห็นไหมถ้าเกิด มันใส่ไม่ใส่ BMS แล้วใช้ไม่ได้ลุงก็ไม่สามารถที่จะมาแนะ FC ได้ว่า จำเป็นต้องใส่ตัวนี้รับรองคนที่ไม่เคยทำไม่ทำแน่ เพราะมันยุ่งยากมาบัดกีมา เดินพ่วงสายกี่เส้นนะครับปวดหัว ถ้าอย่างนี้เนี่ยกล้าเอาไปใช้เลยเนี่ย ต่ออนุกรมหมุนหมุนหมุนเข้ากันก็ต่อสายมาแบบลุง นะครับ ปรากฏว่า มาวัด ไฟไม่มีเลยไม่มีมันเกลี้ยงเลยนึกว่ามันเสียแล้วอยู่ว่างๆก็ยกขึ้นมา ลุงวัดแต่ละก้อนอ้าวไฟมีทุกก้อนเลย ทำไมใช้งานไม่ได้ มาเช็คตัวนี้ นี่เราวัดไฟวัดมาก็ปลดออกเลย ปลดออกเลยก็มาต่อสายใหม่เนี่ยลงต่อใหม่ไปใส่รถมอเตอร์ไซค์จึ้งเลยครับ ก็เลยตั้งแต่นั้นมาใส่ตัวเนี้ย เนี่ยใช้ให้มาเป็นปีแล้วตัวเนี้ยไม่ได้ถอดออกมา ถ่ายคลิปเฉยๆใส่อยู่อีกคันหนึ่งนะครับ ก็ใช้งานมาได้ตลอดเลยแล้วไฟแรงดีด้วย แล้วก็ไม่มีปัญหาเลยครับ ไอ้ตัวนี้ไม่มีใครทำมาก่อน เดี๋ยวลุงคิดว่าทำอย่างนี้แล้วทุกคนจะได้กล้าประกอบ มันง่ายครับแบบนี้ ก็เลย ฉะนั้นแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนครับ FC ลองไปประกอบแล้วก็ใส่มอเตอร์ไซค์วิ่งดูนะครับ พอวิ่งดูแล้วดูมันคือเราใช้ไปนานๆนี้เลยเกิดความจำเกิดความชำนาญรู้ทุกจุดค่อยมาทำให้มาตรฐานอย่างนี้ก็ได้ถอดออกมาก็มาประกอบ ซื้อฐานมาใส่นะครับ ซื้อฐานมาใส่ ฐานเขาก็จะมีขายเนี่ยเดี๋ยวนี่คือฐานเวลานั้นสั่ง มาเขาจะชุดประกอบแบตเตอรี่เนี่ยง่ายๆแบบยาวแบบเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ก็อย่างก็มาประกอบได้อยากใส่ BMS ก็ใส่ได้ ปึ๊บลองวัดไฟดูก่อนก็ได้ ครับ ว่ามันผ่านไหมที่เราต่อ ใส่สายไปที่บางทีขั้วเอ้ยอะไรเอ้ยเนี่ยไฟไม่ผ่านครับพูดง่ายๆมันสกปรกมันหลวมอะไรหรือเปล่าแล้วก็ ให้แน่ใจก็เทสก็ใช้ตัวนี้แหละครับเทส แดงมาเข้าแดงเหมือนกัน ถ้าไม่ผ่านแล้วก็ วิธีเช็คนะครับ เนี่ยผ่านครับเห็นไหมครับ ผ่านแล้วก็พร้อมที่จะไปใส่โมไซค์ได้เลย บางรุ่นช่วงยาวได้เลยนะครับ อย่างนี้คือประกอบได้แล้วคือใช้งานได้แล้วลุงไม่ได้ล็อกอะไรก็คือ ขึ้นได้เลย ง่ายๆนี่ไหมครับบางรุ่นมันจะยาวๆนี้แต่ลุงก็ไม่ได้วัดนะ ไม่รู้จะพอใส่ไหมก็ขวางเอาอย่างนี้แหละ ขวางตรงไหนก็ได้หรือใส่ข้างนอกก็สายเข้ามาใส่ก็ได้เพื่อให้มันใช้ได้ก่อน นะ ก็ถอดตัวเก่าออกนี่ตัวเก่าครับใส่มาเกือบปีแล้ว ไม่ใส่ BMS นะครับตัวนี้ ใส่ก็มีไม่ใส่ก็มี ซึ่ง อาจจะ แผง BMS ก็คือมันควบคุมการ balance นะพูดง่ายๆให้มันไปไหนไฟมัน ชาร์จจ่ายไฟชาร์จไฟ สม่ำเสมอเท่ากันทุกก้อนแค่นั้นแหละ ลุงก็ สังเกตจากไอ้ แบตเตอรี่น้ำแล้วก็มี4ช่อง5ช่องก็ไม่เห็นมีอะไรก็ชาร์จ ก็ปกติ แบบตั้งมันจะได้พอดีช่องนะฮะ อ้าวดูตัวนี้นะ ประกอบหาที่วาง แต่ ระวังขั้วไฟนี่หน่อยแล้วกันครับนี่อาจจะลุงจะพันผ้าเทปไว้ไม่ให้มันไปโดนกาวนี่มันช็อตได้ครับ ไฟลงไฟเห็นไหมสีแดง เป็นไปได้ก็เกี่ยวกับแบตเตอรี่กับบวกก็คือแดง นี่ใส่เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะสตาร์ทแล้วครับ ไฟมันเดินอยู่นะครับไฟในเส้นนี้ก็เรียกว่าเดินมากี่แอมป์ แอมป์ก็คือไฟ กระแสไฟอยู่ในสายไฟนี้ว่า ไอ้นี่เราจับได้เพราะแอมป์มันน้อย แต่ถ้าเป็นไฟบ้าน220 โวลต์นี่จับไม่ได้นะครับมันกระแสไฟมันอยู่ในนี้ กี่แอมป์กี่แอมป์อย่างเงี้ยมากแอมป์มันก็ ดูดเราได้นะมา ลองดูเลย จึงอะไร เปิดสวิตช์ เป็นไงครับแรงไหมครับจึ้งเลย บางคันมันจะเป็นช่องของมันก็ไม่เป็นไรต่อหน้าแต่ต่อสายไฟเข้ามาแค่นั้นเองครับ อีกทีนะครับ ถ้า เกิดตัวนี้บางก้อนมัน ที่ซื้อมาเก็บไว้นานไฟมันอ่อนอาจจะสตาร์ทไม่พอ เราก็ไม่ต้องไปชาร์จไม่มีเครื่องชาร์จอย่างเงี้ย เราก็ ขึ้นขาตั้งครับตั้งขาเหมือนกับแบตเตอรี่เราหมดตั้งขาก็สตาร์ทปึ้งพอติดแล้วไฟจาก มอเตอร์ไซค์นี่มันจะชาร์จเข้ามาในนี้ วิ่งแป๊บเดียวก็เต็มเลยครับมันเข้าเร็ว ถือว่าโอเคนะครับ ประกอบแบบง่ายๆไม่ต้องใส่ BMS ถ้าใส่ BMS แล้ว เราจะ มันยุ่งยากเราไม่กล้าทำในขั้นตอนนี้ลุงถึงมาแนะนำว่าไม่ต้องใส่ BMS ก่อนก็ได้ นะครับ เวลาเรา ใช้ไปสักเดือนหนึ่ง1 ปีโอ้ ศึกษามาดีแล้วอยากจะใส่ให้มันมาตรฐานก็มาใส่ทีหลังได้นะครับ แต่คืออย่างนี้ก็ใช้ได้ จะได้กล้าทำ กล้าเอาไปใช้นะครับ เพราะอนาคตข้างหน้าเนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย อีกหน่อยจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมอย่างนี้หมดหวังว่า FC ทุกท่านดูแล้วจะเข้าใจ จะทำได้นะครับ ลุงทำแบบช้าๆชัดๆจะได้เอาไปทำได้ FC ท่านใดถ้า ดูคลิปนี้แล้ว ชื่นชอบฝากกดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ สวัสดีครับ